เอริกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อยากตัดทรงไหนครับ อ๋อเตรียมตัวแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese.
My Days
あれくです。
แล้วทำไมปิดหน้าล่ะ โอ้โห โชว์สิ โชว์สิ พีกาบู วันนี้นะคะ เราจะพาเอริกไปตัดผมกันค่ะ เพราะว่าเอริกผมยาวแล้วใช่ไหมครับ ผมยาวแล้วใช่ไหม ดูข้างหลังเนี้ยยาวแล้วช่วงนี้คนทักบ่อยว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ วันนี้แม่ก็เลยจะพาไปตัดผมที่ร้านทำผมญี่ปุ่นนะคะอิคิมาโช นี่นะคะ ผมเอริกจากด้านหลังนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกเช้า ผมยุ่งมากดู โอ้ยหวียังไงก็เป็นอย่างนี้ เราจะไปตัดผม ให้สั้นลงนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านนากามูระนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยดีกว่านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นั่งรอคิวแป๊บหนึ่งนะเอริกเนาะ เอริกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อยากตัดทรงไหนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ ตรงเคาน์เตอร์เขาก็มีพลาสติกกั้นไว้นะ เพราะช่วงโคโรนานะคะ เดี๋ยวเอริกจะตัดผมก็เลยต้องถอดหน้ากากนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะนะคะ
Okay.
เอริก นี่พี่เขากำลังเปิดทีวีให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอริกจะได้ขึ้นไปตัดผมบนรถคันนี้ อ๋อ เตรียมตัวแล้วครับ เอริกจะตัดผมแล้ว <laughs> ดูจิ้มลิ้มใช่
ご主人の仕事で。
はい、そうです。เอริกนิ่งมากเลย นิ่งมากเลยดู คุณแม่ออกแบบทรงผมให้นะคะ
ผมไม่สวยผมไม่สวยผมไม่สวย
ผมไม่สวย เดี๋ยวพี่เขาตัดผมให้เอริกหล่อๆเลยนะอุชิโรอิจิโมะอันนะคันจิเดส
あ、絡んじゃうんですか。
はい
ああ。
พี่เขาตัด นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านไม่ใหญ่ มีไม่กี่ที่นั่งนะ วันนี้ไม่มีแขก เราเลือกวันธรรมดาคนน้อย โอ้โห ที่นี่นะคะ ช่างทำผมเขาได้รางวัลด้วยนะ ได้รางวัลชนะเลิศเยอะเลยนะคะ มอม
待ってる。
เอริกมาซื้อมิแต่
うん。これごめんですか。
โอ้โห เอริกดูกระจกสิ เอริกหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ยเขาตัดเก่งมากเลยอะทำแบบมองไม่เห็นขวัญเอริกได้อะโอ้
ええ。
すごいเอกดอชอบไหม好き後ろも結構いいですね。
ええ。あ、後ろちょっと短くしときますんで。
はいはい、なんか形としては
ええ。ええ。まだ、
前もすごい。
ええ、前も、ええ、揃えておきますんで。
はい、ありがとうございます。
大丈夫ですか？はい。
大丈夫です。あの、ちょっともう少し短くしてもらえますか、前髪。
前髪はもうちょっと、はい。
はい。อ๋อเป่าผมเป่าผม เก่งมากเอริกไม่งอแงเลย เสร็จแล้ว เย้ ว้าว
大丈夫ですかね。
はい、大丈夫です。
はい。はい。
ありがとうございました。
はい。
どうชิง ดูเป็นหนุ่มขึ้นเลย เสร็จแล้วครับ
คุณแม่เปลี่ยนเหรอ
โอเค เอริกชอบผมทรงใหม่ไหมชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ผมตัวนี้ผมตัวนี้ผมตัวนี้
ชอบไหม
เนี่ย
หล่อเลยใช่ไหม ตัดใหม่อะสิสุกิริ
はい、すいません。お待たせしました。
はいはい
にせんごひゃくさんじゅうえんいただきます。
はい
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。เอริกไปกันไหมไปกันไหมอิโกกะ
はい。
ใช่
เอระวังนะเกียวสกิเตเสร็จแล้ว
อืมไอ้ยเอาให้ดู
こちらですね。
はい
はい。はい。
ありがとうございます。
お菓子って開けて大丈夫ですか？
あ、大丈夫です。ああ、よかったね、エリック。よかったね、พี่เขาให้ขนมอ่ะはい、เอริกどれにする
うん。これ、はい。
ありがとうは
นี่ก็คือ
はい。
はいじゃあบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
バイバイ。
เอาล่ะค่ะตัดผมเสร็จแล้วนะคะเอริก เร็วมากเลยอ่ะแป๊บเดียว เนาะ
คุณแม่ผมไม่สวยใช่ไหม
คุณแม่ผมไม่สวยแต่เอริกผมสวยแล้วใช่ไหม เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีว่า
またね
มาตาเนโอ้ของคาเรนจะไม่เหมือนของคนอื่นเลย ได้ลายไม่เหมือนกันอ่ะ
わあ、すごい。
すごいでしょすごいでしょ
辛い。
辛くないよじゃ飲んでみて
あ、辛いでしょ、これ。
คาเรนจัง
おい。
อ้วนเหรอครับอ๋อไม่กินแล้วอ้วนใช่ไหม แต่อันนี้อ้วนกว่านะครับ ขนมเนี่ยกินขนมแล้วอ้วนกว่านะครับ
ไม่อ้วน。